มาป้ายยาแบบตึงๆครับผม
สวัสดีครับผมบรอเลอร์นะฮะวันนี้ผมจะมาดู มาบอกเคล็ดลับวิธีการเล่น สองตัวนี้นะครับว่า ตัวนี้มันแตกต่างหรือเปล่านะครับ ซึ่งสองนะครับซึ่งผมเลยบอกว่าตัวตัวนี้ไม่แตกไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแบบ เออแต่ว่าแต่ทรงรูปทรงจะดูเหมือนว่าจะคล้ายแต่ว่า เอาจริงๆแล้วสองตัวนี้ เอ่อรูปแบบการเล่นแตกต่างกันเยอะเลยนะครับ คือ เจ้าตัวเนี่ย Dynamite นะครับมันแบบ ทรงมันดูลื่นกว่าดูแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ ทรงไม่ค่อยดุดันเหมือนทรงแบบไม่ถึงทรงแหลมๆไม่เหมือนกับเนี่ย Devil Blade นะครับ Devil มันจะทรงแบบหยักๆเยอะมากก็เหมือนกับตัวเนี่ยครับ Super กับ First นะครับเอ่อที่มันคล้ายๆกันนะครับนั่นแหละทรงเดียวกันเลยเสียแถมว่าไอ้ตัวนี้มันตีแรงกว่าผมมองไปเล่นแล้ว มันตีแรงกว่ามันต้องปักปักตีแรงกว่าแถม สีนี่มันก็แบบไปเลอะสีอื่นด้วยเนี่ยเห็นไหม มันไปเลอะสีอื่นเนี่ยเนี่ยมันไปเลอะซึ่งผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่มันไปป้ายสีอื่นแล้วมันไม่สวยไง ซึ่งตัวนี้มันแต่ว่าไม่เป็นไรครับแต่ว่าตัว Dynamite เอาไปเขาเขาเอาไปใส่ stamina จะดีที่สุดนะ ดีที่สุดแล้วแถมว่ามันขึ้น meta ด้วย โกงด้วย ถ้าคุณไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาประกอบแยกชิ้นส่วนนะครับ นี่ครับความแตกต่างของ layer ซึ่งดูแล้ว เหมือนคล้ายกันมากจริงๆนะครับแต่แค่มีรอยหยักรอยหยักมากกว่าเท่านั้นเองครับนี่ เห็นไหม อันนี้อันนี้แบบ ดูตรงนี้ก็พอแล้วตรงนี้ก็ดูออกแล้วครับว่าตรงนี้มันแบบ มันรูปตัวรูปตัวรูปเบอร์สามนะครับเนี่ยมันแหลมกว่าส่วนอันนี้มันแบบ นูนกว่าครับนูนกว่าก็เลยแบบโจมตีได้น้อยกว่า ความบางความบางนะตัวนี้บางกว่านะครับแถมเบากว่าด้วยเบากว่า เบากว่านี้ แต่ผมได้สีฟ้ามานะเพราะว่าผมไม่มีงบสีแดงถือว่าถือว่าออกมาสีฟ้ามาก็ดีนะครับ แต่ผมก็ว่าผมไม่เล่นตัวนี้ดีกว่าผมจะเก็บไว้ดีกว่าเอาไปเล่นแบบขำๆเอาไปโชว์แบบอวดเพื่อนนะอวดเพื่อนนะว่าผมผมได้ Devil นะ Devil มานะโอ้โหโคตรเท่เฟี้ยวอ่ะโอ้โหอะไรแบบนี้ แต่ทำไมก็แบบเอาไปโชว์แบบแบบว่าตบแบบ แบบแบบ stamina แต่เออแต่สังเกตดูนะว่านี่นี่ ได Dynamite มันจะมีรูกลวงตรงนี้อยู่กลวงเนี่ยเห็นไหมมันลอยมันแบบนี่นี่เห็นไหมมันมีกลวงอยู่ส่วนอันนี้ Devil Blade ไม่มีนะครับนี่เห็นไหมมันไม่มี มีมีลูกกลวงตรงนี้ข้างๆนะก็เลยแบบอาจจะเบากว่าเดี๋ยวผมถ้าเขาไม่รู้เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ เพราะว่า Dynamite ลองไล่ก่อนนะครับ หนัก ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า นะครับ ประมาณ ห้าจุดห้า แหละ Devil Blade ก็ ห้าจุดสาม นะมันเบากว่า เบากว่าแต่ตีแรงกว่า ประมาณง่ายนะ แต่ส่วนมากเขาไม่เล่นกันหรอกครับ Devil Blade เขาไม่เล่นกันหรอกเขาเอาไปเก็บเก็บมากกว่าเพราะว่ามัน รูปทรงมันโจมตีและเบาด้วยมันเลยแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้ดีกว่าแนะนำครับว่าถ้าอยากจะเก็บ ใช่ครับถ้ารู้สึกคล้ายๆกันให้ดูบอกว่า Devil นั้นแบบเบากว่าและมีทรงหยักกว่าเยอะแต่ Dynamite จะทรงแบบเรียบๆง่ายๆ มันโจมตีแหละแต่ว่ามันจะแบบหาหาง่ายกว่า นะครับ ก็ถ้าใครใครอยากได้ก็แนะนำถ้าอยากได้สองอันก็เก็บได้ครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ควรเล่นนะครับอันนี้เก็บไว้ดีกว่าอันนี้อันนี้เอาไว้เล่นได้แถมได้ เบลดมันเยอะมากด้วยมันมีตั้งกี่อันนะโห ห้าหกอันเนี่ยให้มาให้มาแถม random กับอะไรนะกับ กับ booster ต่างๆอ่ะเออมันให้เยอะมากนะไอ้ไอ้ Dynamite เนี่ย ดีแล้วเอามาใส่ F Gear นี่คือแบบ F Gear นี่คือแบบโคตรจะมาหามาหามาหาอึด ดูดแรงได้ด้วย เนี่ยผมใส่ดูนี่ เห็นไหมกลมมาก กลมแล้วแถมแถมตีไม่ออกตีไม่แรงด้วยแต่ว่าเน้น stamina เห็นไหม อ่าถ้าอยากดู Devil Blade ใส่ F Gear ก็ได้นะนี่นี่ผมใส่ F Gear ให้ Devil Devil Blade ใส่ F Gear นี่เห็นไหม มันก็ดูดูยังดูยังดูแบบคนยังดูตีแรงนะเพราะมันมีมุมเนี่ยมุมนี่มันตีแรงไง มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยดีกับสาย stamina เท่าไหร่ แนะนำครับเอาไว้แนะนำเราเล่นตัวนี้ดีกว่าผมแนะนำผม ผมพูดนะครับแล้วตัวนี้มันดีกว่าเออมันดีกว่าก็ต้องใช้ดีกว่าเลยดีวะเออ โอเคเดี๋ยวประกอบกับท้ายคลิปจะมีเนี่ยท้ายกลางกลางกลางคลิปมั้งท้ายคลิปหรือว่าสักอย่างหรือช่างมันเถอะ จะมีแต่ battle นะผมทำ battle ไปแล้วแล้วก็สวัสดีว่าใครเก่งกว่ากันนะก็ อย่าอย่าอย่าลืมแล้วก็อย่าลืมดูให้จบคลิปนะเพราะว่า ผมมีแบทมี battle กันสองตัวนี้ดูที่ใครจะเก่งกว่าใครนะครับก็ combo ตรงนะนี่ดิผมบอก combo ตรงไอ้นี่มาจากไอ้สนามสีทองนะครับ แถมนี่ armor ฟ้าด้วยสวยป่ะเห็นแล้วสวยมาก ผมจะแบบมามาแบบป้ายยาแบบตึงๆครับผม <laughs> ป้ายยาป้ายยาแบบตึงๆเนี่ย สีสวยนะผมว่าผมว่าสีสีฟ้ากับสีสีฟ้าคอสีฟ้านี่สวยสุดแล้วมันเหมาะกับมันเหมือนกับเนี่ยเลยอะ limited เลยอะทุกคนคิดคิดไหมว่าเหมือนตัวตัว limited เลยอะ limited แบบสีฟ้าแบบ สวยมากอะ สวยจริงสวยจริง แต่เสียดายเสียดาย Devil มันมันมันไม่มีสีเนี่ยสีฟ้าก็สีสีฟ้าเออถ้าสีฟ้านี่จะสวยแบบสวยและแถมเหล็ก เหล็ก Nexus แบบย้อมสีอ่ะเออมันไม่ย้อมสีบ้างเหรอ Nexus ถ้าย้อมสีนี่ ผมว่าผมซื้อนะ แต่ไม่อย่าเอา random เลยขอร้อง เอา random คือแบบโซแซ่กายผมไม่ได้แน่นอน <laughs> ย้อมสีฟ้าถือว่าสวยสวยอะแต่ว่าเหล็กคามะคามะสีฟ้าก็ใส่ใส่ได้ก็สวยนะผมเคยเห็นแล้วสวยอยู่ แต่มันใส่เกียร์ไม่ได้ไงทำ perfect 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 เอ่อ Devil สีน้ำเงินไม่ได้ไงเพราะว่า Nexus มันไม่สีน้ำเงิน แต่ว่าก็มีแต่สีขาวไม่รู้จะใส่ใส่ใส่สีสวยหรือเปล่าก็ ก็ลองถ้าใครมีก็ลองทำดูนะครับก็เผื่อจะสวยก็ได้นะครับก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
ท้ายคลิปมีคลิป battle นะอย่าลืม ก็จบแล้วนะครับ ช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เอ่อผมด้วยนะครับขอบคุณครับ